สวัสดีครับทุกๆคนมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมนิพันธ์จาก NipanStudio และนี่คือช่วง Movie Reviews กับ Movie Geek ครับ เอาละครับและก่อนที่เราจะมารีวิวภาพยนตร์ในแต่ละเรื่องนั้น เราจะต้องเข้าใจถึงคอนเซปต์และพื้นฐานของการรีวิวหนังของเราก่อนนะครับ Movie Premise นะครับหรือว่าตรรกะพื้นฐานของตัวภาพยนตร์ที่เขาต้องการจะนำเสนอออกมานั่นเองครับ นี่เป็นอีกหลายส่วนเหมือนกันที่ทำให้การที่เราเข้าไปดูหนังบางเรื่องเนี่ยทำให้เราผิดหวังเพราะอะไรครับ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเราคาดหวังในสิ่งที่ภาพยนตร์ไม่ได้ต้องการที่จะเสนอให้เราได้เห็นนั่นเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องเข้าใจถึง premise ของภาพยนตร์นั้นๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมนั่นเองครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ เช่นภาพยนตร์เรื่อง Interstellar นะครับผม premise ของตัวหนังจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับนิยายวิทยาศาสตร์นะครับ เช่นเดียวกันกับการเดินเรื่องต่างๆ ที่เป็นในเชิงนัยยะที่มี ตรรกะ แล้วก็เป็นปรัชญาในเชิงที่สูงเช่นเดียวกันกับทฤษฎีต่างๆ ที่ภาพยนตร์ได้เสนอออกมา นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราอยากจะเข้าไปดูภาพยนตร์ตัวนี้เพื่อจะดู ยานอวกาศที่จะบินโฉบผ่านทะลุรูหนอนยิงกันกระจาย ก็คงไม่ใช่ภาพยนตร์ที่จะตอบโจทย์ให้กับเราเช่นนั้นนะครับ และนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่เราชมภาพยนตร์นั้นๆ โดยที่เราจะต้องตั้งความคาดหวังของเราไว้ที่ตัว premise ของตัวหนังเองนะครับ เอาละครับและสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง AI Artificial Intelligence AI นะครับผมเป็นภาพยนตร์ที่ release ออกมาในช่วงปี 2001 นะครับกำกับโดย Steven Spielberg นะครับคงจะไม่ต้องบอกครับว่าเขาคือใคร โอเคนำแสดงโดย Haley Joel Osment Jude Law และ Frances O'Connor เรื่องราวสั้นๆนะครับผมก็เป็นภาพยนตร์ที่ถูกเซตไว้ในอนาคตนั่นเอง ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเกิดเขาเรียกว่าอะไร global warming ก็คือ น้ำท่วมแล้วก็ทรัพยากรต่างๆของโลกเนี่ยลดน้อยลงมากนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่มนุษยชาติเนี่ยจะต้องคอยปกป้องแล้วก็รักษาทรัพยากรของตัวโลกไว้โดยที่ไม่ผลิตลูกออกมาหรือไม่มีลูกนั่นเองครับหรือมีลูกให้น้อยที่สุด โดยการสร้างหุ่นยนต์นะครับหรือ AI นั่นเอง เพื่อทดแทนประชากรมนุษย์จริงนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้หุ่นยนต์ก็คือหุ่นยนต์ไม่กินแล้วก็ไม่ดื่มน้ำไม่หายใจก็คือค่อนข้างจะแบบคือช่วยลดการเผาผลาญทรัพยากรโลกให้กับมนุษย์ที่ยังมีอยู่นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยภาพยนตร์ก็จะปูออกมาด้วยตัวเนื้อเรื่องที่บอกว่าโอเคเกิดอะไรขึ้นกับโลกแล้วก็น้ำท่วม blah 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 ต่างๆนานานะครับแล้วก็เปิดตัวอยู่ที่กลุ่มนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งครับที่เป็นบริษัทที่ผลิตหุ่นยนต์นั่นเองครับหรือว่า AI ก็คือเขาพยายามที่จะสร้างหุ่นยนต์ที่สามารถรักคนได้นะครับโดยมีหัวหน้านักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคนหนึ่งครับที่เสนอไอเดียตัวนี้ขึ้นมาที่จะสร้างหุ่นยนต์ที่จะสามารถรักคนเป็นนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งปรัชญาในตัวภาพยนตร์ที่ถูกปูเอาไว้ให้เราได้เห็นถึง conflict แล้วก็ ความน่าจะเป็นไปได้ในการสร้าง AI เหล่านี้นะครับ ก็คือการสร้างหุ่นยนต์ที่จะรักคนได้ โดยที่มีอิสรภาพในการตัดสินใจในการรักคน และเนื้อเรื่องก็ค่อยๆเจาะจงไปที่ครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น สองสามีภรรยานะครับผมที่ สูญเสียลูกไปจริงๆ ไม่ได้ว่าเสียสิ คือประมาณว่าอยู่ในขั้นโคม่าครับผมถูกแช่แข็งไว้ใน ช่องฟรีซนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งสองสามีภรรยาเนี่ยก็มีความหวังน้อยมากครับที่ลูกคนนี้จะฟื้นขึ้นมาดังนั้นแล้วเนี่ยจึงเป็นไอเดียของสามีนะครับผมที่ซื้อหุ่นยนต์ AI เด็กนะครับผมจากบริษัทในตอนแรกนั้น มาเป็นลูกหรือว่าทดแทนลูกของเขานั่นเองนะครับซึ่งหุ่นยนต์เด็กตัวนี้ก็ชื่อว่าเดวิดนะครับผมรับบทโดย Haley Joel Osment นั่นเองนะครับผมคือเป็นหุ่นยนต์ประมาณวัยสัก10 ขวบ 9 ขวบประมาณนั้นนะครับผมซึ่งเป็นเด็กที่แบบ ดูแบบปกติทั่วๆไปครับแต่แน่นอนเพราะว่าข้างในเนี่ยเป็น AI คือเป็นหุ่นยนต์เป็นเหล็กเป็นสายไฟอะไรพวกเนี้ยดังนั้นแล้วเนี่ยจะทำให้การปฏิกิริยาโต้ตอบในช่วงแรกๆจะแข็งนิดหนึ่งเพราะว่าเขายังไม่ถูกโปรแกรมโดยผู้ใช้นั่นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ย story ก็ค่อยๆดำเนินไปเราก็จะเริ่มเห็นความสัมพันธ์นะครับของความเป็นแม่ชื่อมอนิก้านะครับรับบทโดยฟรานซิสนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ เจ้าตัวเด็กหุ่นยนต์นะครับก็คือเดวิดนั่นเองนะครับสองคนนี้ก็เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์จนถึงจุดหนึ่งที่ เขาเนี่ยจะต้องโปรแกรมให้กับเด็กเนี่ยให้รู้ว่าให้เด็กเด็กก็คือหุ่นยนต์นะครับให้เดวิดเนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยคือแม่ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่จะตั้งโปรแกรมเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนหุ่นยนต์ทั่วไปที่มีปฏิกิริยาโต้ตอบทั่วๆไปเหมือนหุ่นยนต์ทั่วไปที่ถูกโปรแกรมไว้นะครับและมันก็มาถึงจุดหนึ่งที่โมนิก้าเนี่ยตั้งโปรแกรมให้กับเดวิดนั่นเองในฐานะที่โมนิก้าเนี่ยเป็นแม่ของเดวิดนะครับและนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เดวิดเนี่ยมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นนะครับผมก็คือเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นลูกและโมนิก้าเนี่ยก็มีความเป็นแม่ก็คือแม่ของเขานั่นเองนะครับดังนั้น story ก็ค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆเห็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมากขึ้นนะครับเช่นเดียวกันโมนิก้าก็เริ่มที่จะรักเดวิดแล้วก็ยอมรับในฐานะที่เป็นลูกคนใหม่นั่นเองนะครับผมแต่แน่นอนนะครับ conflict ก็ยังมีอยู่ในเรื่องที่ประมาณว่าแบบ เขาเป็นแค่หุ่นยนต์นะยังไงซะแล้วเขาก็ยังเป็นแค่หุ่นยนต์ที่เขาถูกโปรแกรมมาเพื่อที่จะรักเท่านั้น ดังนั้นมันก็สมเหตุสมผลถ้าเขาจะมีสัญชาตญาณของความเกลียดชังด้วย และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นคนดูเนี่ยก็จะเริ่มคิดไปเหมือนกันว่าเออแฮะ มันก็จริงเหมือนกัน มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันเล่นกับ psychological แล้วก็ทางด้านปรัชญาค่อนข้างสูงเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยพล็อตก็มา break down ถึงอีกจุดหนึ่งที่ว่าลูกชายของโมนิก้าเนี่ยคนที่ถูกแช่แข็งไว้ในช่องฟรีซนะครับผมก็ฟื้นขึ้นมาเอาละครับดังนั้นแล้ว conflict ใหญ่โตก็เริ่มที่จะสร้างความแตกร้าวฉานให้กับ ความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้ นั่นก็คือว่า คือเดวิดเนี่ยก็ยังรักแม่อยู่ พอลูกคนเก่าเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาชื่อว่ามาร์ตินนะครับผมก็เริ่มที่จะมา take หรือว่าพยายามเล่นบทบาทของกลับมากับการที่จะเป็นลูกของโมนิก้าเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยแน่นอนนะครับในส่วนของเดวิดแล้วก็ มาร์ตินเนี่ยก็จะคอยแบบประมาณไม่ค่อยถูกกันในจุดหนึ่งนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่เดวิดปัญหาอยู่ที่มาร์ตินนั่นเองเพราะมาร์ตินเนี่ยเป็นมนุษย์จริงๆเขาจะมีความอิจฉาริษยาแล้วก็มีความโกรธแค้นอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเขาก็พยายามที่จะแบบพยายามใส่ร้ายแล้วก็ประมาณนะครับผมให้กับเดวิดนั่นเองดังนั้นก็มาถึงจุดหนึ่งที่โมนิก้าคนเป็นแม่นะครับผมรับไม่ได้ของ การกระทำหรือว่า จะเรียกว่าไงดีคือแบบ คือเอาง่ายๆคือพอได้ลูกจริงมาแล้วดังนั้นไอ้ลูกที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยไอ้เจ้าเดวิดเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการอีกต่อไปแล้วนะครับดังนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ heartbreaking มากคือแบบใจสลายเลยก็คือแน่นอนครับก็คือโมนิก้าเนี่ยจะต้องเอาเดวิดไปทิ้งหรือเอาไป ปล่อยวัดไม่มีวัดเนาะลืมไปโอเคไป ตัดหางปล่อยวัดก็แล้วกันนะครับในตอนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ทิ้งเดวิดไว้ในป่าคนเดียวนะครับไม่ใช่คนเดียว คนเดียวก็ได้คนเดียวกับไอ้ตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งก็คือเท็ดนั่นเองนะครับหรือเท็ดดี้ก็คือเป็นหมีก็ไอ้ตัวนี้จริงๆก็อยู่ตั้งแต่ตอนเริ่มเรื่องแล้วก็จะเป็นอีกหุ่นยนต์ของเล่นตัวหนึ่งที่แบบเก่าๆแก่ๆในเสียงจะออกแก่ๆแล้วเพราะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะล้าหลังแล้วแต่ว่าเป็นหนึ่งในหุ่นยนต์ตัวเดียวที่เดวิดจะสามารถพูดคุยกันในภาษาหุ่นยนต์ของเขาได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ฝังใจเดวิดที่สุดก็คือก่อนที่เขาจะถูกทิ้งเนี่ยแม่ของเขาเนี่ยได้เล่านิทานเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับพินอคคิโอทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีก็คือแบบเป็นหุ่นไม้แล้วก็ นางฟ้าก็เสกให้เขากลายเป็นเด็กจริงอะไรประมาณนั้นก็คือนั่นคือเรื่องราวอย่างหนึ่งที่เดวิดฝังใจและต้องการที่จะเป็นเด็กจริงให้ได้เพราะนั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้แม่ของเขาเนี่ยจะยอมรับพูดง่ายก็คือว่าแม่ของเขาเนี่ยจะรักและยอมรับในการที่จะเป็นเด็กเป็นคนจริงๆของเดวิดเท่านั้นดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เดวิดถูกทิ้งไปก็เปรียบเสมือนว่า แม่ของเขาโมนิก้าเนี่ยไม่ยอมรับในการเป็นหุ่นยนต์ในตัวตนการเป็นหุ่นยนต์ของเขานั่นเองดังนั้นนี่ก็คืออีก premise หนึ่งของตัวละครของเราเดวิดของตลอดทั้งเรื่องคือการตามหา Blue Fairy หรือว่านางฟ้าสีฟ้างงแล้วทำไมเขาเรียก Blue Fairy ใช่ไหมโอเคดังนั้นเรื่องราวของเดวิดก็เป็นการผจญภัยที่ค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆครับก็คือจะมี conflict ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของมนุษย์ที่ต่อต้านหุ่นยนต์หรือว่า AI นั่นเองในภาพยนตร์เขาใช้คำว่า Mecha นะครับผมคือต่อต้านพวกหุ่นยนต์ก็จะเอาหุ่นยนต์ มาพังมาทำลายมาเผาทิ้งอะไรประมาณนะครับเหมือนเป็นลัทธิหนึ่งที่หัวรุนแรงเหมือนกันที่ประมาณว่าคือฆ่าหุ่นยนต์ทิ้งอะไรประมาณนี้ดังนั้น story ก็ค่อยๆดำเนินไปจนกระทั่ง เดวิดของเราเนี่ยเจอกับตัวละครอีกตัวหนึ่งชื่อว่าโจนะครับเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันนำแสดงโดยจูดลอนั่นเองนะครับผมจูดลอก็จะเป็นเหมือนหุ่นยนต์นักรักนะครับผมอย่างที่ผมบอกก็คือก็จะมีหุ่นยนต์อยู่หลายๆประเภทที่ถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับมนุษย์ในแต่ละจุดในแต่ละบทบาทด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยจูดลอก็เปรียบเสมือนเป็นหุ่นยนต์นักรัก ซึ่งตัวละครโจเองเนี่ยก็คล้ายๆกันกับว่าหลบหนีคดีบางอย่างมาเหมือนกันที่เขาได้ถูกใส่ร้ายนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับไม่มีทะเบียนเหมือนกัน เพราะว่าหุ่นยนต์ทุกๆตัวเนี่ยจะมีทะเบียนติดอยู่ที่ตัวของเขาเอง เพื่อระบุว่าหุ่นยนต์นั้นเป็นของบริษัทไหนมีวันหมดอายุเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับผม แต่ว่าพอเขาเนี่ยถูกใส่ร้ายข้อหาฆาตกรรมแล้วเนี่ยเขาถึงต้องเอาเจ้าตัวทะเบียนเนี่ยออกดังนั้นก็เหมือนเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีทะเบียนก็คือสามารถฆ่าทิ้งได้เลยประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวของเดวิดกับโจแล้วก็เท็ดนะครับเจ้าตัวหมีเนี่ยก็เดินทางไปด้วยกันเพื่อที่จะไปตามหา Blue Fairy ให้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีstory และการเดินทางไปเรื่อยๆครับจนไปถึง Dr. No นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเหมือนด็อกเตอร์ที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คือเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่แบบตอบคำถามนู่นนี่นั่นคือก็เป็นอะไรที่แบบสนุกเหมือนกันนะครับผมมีกิมมิค มีมุกแล้วก็ลูกเล่นอะไรเล็กน้อยๆที่สร้างความน่าสนุกให้กับตัวภาพยนตร์เหมือนกัน หลังจากที่เขาได้ข้อมูลต่างๆของสถานที่อยู่ของ Blue Fairy แล้วเนี่ยเขาก็เดินทางไปที่ที่นั้นนะครับผม และเรื่องราวต่อจากนี้ในจุดของ Climax ผมขอไม่เล่าดีกว่าครับ เพราะมันจะค่อนข้างเป็นการ spoil ไปในตัวด้วย แต่ผมยอมรับว่าหลายคนเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นด้วยในส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนที่จุด Climax ของมันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะคิดว่ามันแบบมันหลุดโลกนิดหนึ่งครับ แต่สำหรับผมคือถ้าว่าคุณเข้าไปดูหรือคนที่เคยดูแล้วเนี่ยผมขอแนะนำก่อนว่าให้เราคิดในอีกรูปแบบหนึ่งที่ว่ามันไม่ใช่อย่างที่มันเป็นนะครับผมเอาละอาจจะงงนิดหนึ่งแต่ว่านั่นก็เป็นอีกกิมมิคหนึ่งนะครับผมที่ผมได้ยินมาเนี่ยแล้วผมก็คิดว่าเออจริงแฮะ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่มันเป็นก็ได้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จะไม่บอกเหมือนกันนะครับ ต้องไปดูเองครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย premise ของหนังก็คือตัวละครเด็กหรือว่าเดวิดของเรานั่นเองนะครับผมจะเป็นพล็อตเกี่ยวกับการผจญภัยของเด็กคนหนึ่งนะครับเดวิดนั่นเอง แล้วก็เป็นเรื่องของไซไฟนิดๆนะครับ แต่มันไม่ได้หนักในเรื่องตรงนั้นมากนะครับ เช่นเดียวกันกับเรื่อง philosophical นะครับ ก็คือทางด้านปรัชญานั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็น thriller นะครับ คือเป็นหนังแบบระทึกขวัญนิดหนึ่ง แต่ไม่ได้แบบ อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเป็นอันนั้นคือองค์ประกอบหลักๆของตัวภาพยนตร์นะครับ นี่คือ premise ของตัวหนัง และอีกส่วนหนึ่งก็คือดราม่านั่นเองนะครับผม ทั้ง 5 อย่างนี้ก็คือเป็น premise หลักๆ ของตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเอาละครับเรามาพูดถึงทางด้าน directing บ้างดีกว่านะครับผม Steven Spielberg หรือว่าพ่อมดแห่งฮอลลีวูดนั่นเองนะครับเขาก็สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาได้ดีมากนะครับ เช่นเดียวกันกับภาพยนตร์อื่น ๆ ของเขา ในที่ผ่านมาแล้วก็ในอนาคตที่กำลังจะมาด้วย ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ผมก็เข้าใจว่าเป็นภาพยนตร์ที่ adaptation ออกมาจากหนังสืออีกที หรือว่านวนิยายครับ ก็เป็นอะไรที่สร้างความ น่าสนุกและหลงไหลให้กับตัวภาพยนตร์ คือมันมีความเป็นอนาคต แต่ก็ไม่ได้อนาคตจ๋าแบบเวอร์เกินไปครับ คือแน่นอนมียานบินมีรถอะไรแน่ คือมันก็ไม่ได้แบบเวอร์อะไรมาก แต่ก็เป็นในส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นถึงโลกอนาคตด้วย และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในโลกอนาคตนะครับ แต่ก็อย่างบอกมันเป็นรูปแบบในโลกของไซไฟซะมากกว่า ดังนั้นแล้วเนี่ยการกำกับของสตีเฟนสปีลเบิร์กเนี่ยก็กำกับออกมาได้ดี ซึ่งโดยเล่นกับตัวละครที่เป็นเด็ก แต่ premise ของหนังเนี่ยไม่ใช่เด็ก ก็คือมันเป็น premise ที่เป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับผม คือเป็นอะไรที่ นำมาผสมผสานและสอดคล้องกันได้ดีเหมือนกัน ซึ่งทำให้ผมบอกได้เลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่ภาพยนตร์เด็กนะครับ แม้จะมีตัว character leading role เนี่ยเป็นตัวเด็ก แต่ premise ของตัวภาพยนตร์เนี่ยถูกเซตไว้ให้เป็นภาพยนตร์ผู้ใหญ่ที่สามารถ entertain ได้และเข้าใจถึงหลักปรัชญาในตัวภาพยนตร์เองด้วยครับซึ่งสตีเฟน สปีลเบิร์กเนี่ยก็กำกับออกมาได้ดีนะครับ อย่างที่บอกจะมีทั้งในส่วนของด้านที่มันลุ้น ในส่วนที่มันหลอนๆนิดนึง แล้วก็ในส่วนที่มันเป็น คล้ายๆกันกับแบบออร์แกนิกครับ คือมันมีความดูแล้วมันสมจริง แล้วมันสด แล้วมันใหม่อยู่ในตัวครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สปีลเบิร์กเนี่ยทำออกมาได้ดีและคงเส้นคงวาตลอดทั้งเรื่องครับครับเราพูดถึงทางด้าน casting หรือว่านักแสดงกันบ้างดีกว่าครับ ตัวละครหลักของเราก็คือเดวิดนั่นเองครับนำแสดงโดย Haley Joel Osment นะครับ เป็นนักแสดงเด็กที่แสดงได้ดีมากนะครับผมอย่างที่เราน่าจะเคยเห็นผลงานเขาอยู่แล้วในเรื่อง Sixth Sense นั่นเองนะครับผม แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์อีกรูปแบบหนึ่งที่เขา ต้องพอเข้าใจใช่ไหมครับผมคือในตัวบทบาทของเขาเนี่ยเขาจะต้องเป็นหุ่นยนต์ที่แสดงอารมณ์ออกมา เกือบหุ่นยนต์และมนุษย์ปนๆกันนะครับคือผมต้องยอมรับว่ามันคงแสดงยากมากๆเลยครับคือเราก็คงไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราต้องดูแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ใช่เด็กมนุษย์ทั่วๆไปนะแต่ในขณะเดียวกันเฮ้ยมันก็ไม่ใช่คนซะทีเดียวแต่ว่ามันมีความน่าหลงใหลความน่าสงสารในตัวละครของมันนะครับก็อย่างที่บอกถ้ามันเป็นหุ่นยนต์ไปเลยบางทีก็แบบแงไม่สนอะมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเป็นคนทีเดียวก็แบบเฮ้ยมันก็ไม่ใช่มั้งเพราะมันเป็นหุ่นยนต์อยู่แต่นั่นอย่างที่ผมบอกก็คือมันคืออยู่ระหว่างกลางครับมันคือเทาๆมันไม่ขาวแล้วมันก็ไม่ดำด้วยแต่ในขณะเดียวกันที่ภาพยนตร์ค่อยๆเล่าเรื่องไปเนี่ยเราก็จะเริ่มเบนความเห็นใจของเราไปในฝั่งของความที่มันเป็นมนุษย์มากขึ้นซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกสะดุดอะไร ในทางตรงกันข้ามผมรู้สึกอินกับตัวละครของมันมากกว่าในด้านของการเป็นมนุษย์นะครับ ตัวละครต่อไปก็คือจูด ลอว์นั่นเองนะครับผมหรือว่าโจเขาก็แสดงออกมาได้ดีแต่อันนี้คือจะเด่นชัดเลยเขาจะเป็นหุ่นยนต์นะครับผมก็คือหุ่นยนต์นักรักนั่นเองแต่นั้นเขาจะ มี วิธีการพูดการจาอิริยาบถเนี่ยที่ค่อนข้างเป็นหุ่นยนต์นักรักคือแบบจะโรแมนติกนิดๆนึงนะครับผมแล้วก็แบบ ประมาณสไตล์นั้นนะครับผมเป็นอะไรที่แบบเห็นบทบาทของจูดลอที่เล่นออกมาเนี่ยก็เล่นออกมาได้สนุกแล้วก็ดีเหมือนกันครับอีกตัวละครหนึ่งก็คือโมนิก้านะครับก็คือแม่นั่นเองรับบทโดยฟรานซิสนะครับเขาก็เล่นออกมาได้ดีมากคือเป็นบทบาทแม่ที่ดูแล้วแบบ สมจริงอะครับผมคือมันเป็นอะไรมันคงจะเป็นอะไรที่ยากครับที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกไอ้คนที่มันเป็นลูกแท้ๆหรือว่าเป็นลูกที่เป็นหุ่นยนต์แต่เชื่อฟังและดี perfect ไปแทบทุกอย่างคือเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันครับในสถานการณ์ของตัวละครโมนิก้านี้แต่ว่าเขาก็เล่นออกมาได้ดีแล้วก็สมจริงกับบทบาทมากซึ่งหลายอารมณ์เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าในส่วนของอารมณ์ dramatic หรือว่า ความดราม่า emotion เนี่ยเป็นอะไรที่ซึ้งมากคือเล่นออกมาได้ซึ้งและทำให้เราอินและเข้าใจถึงความรู้สึกของความเป็นแม่ของโมนิก้าที่มีต่อตัวละครเดวิดของเรามากครับเอาละครับในด้านต่อไปก็คือ Music Score หรือว่า ดนตรีประกอบนั่นเองนะครับผมจอห์นวิลเลียมนะครับเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วแกก็เป็นระดับ ปรมาจารย์เหมือนกันนะครับในด้านสกอร์นั่นเองเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีมากคืออย่างที่บอก premise ของหนังเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่แต่มันก็มีตัวละครเด็กดังนั้นแล้วเนี่ยการที่จะปูสกอร์ให้กับตัวเด็กเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักแล้วก็ คือมันดูแล้วมันเหมาะสมครับแต่ในขณะเดียวกันพอตอนที่จุดที่มัน dark หรือว่าในจุดที่มัน thriller เนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำออกมาได้ดีมากครับคือมีการผสมผสานระหว่างทั้ง2อารมณ์และหลายๆอารมณ์เนี่ยเข้าด้วยกันเป็นอย่างดีมากแล้วก็ทำให้เราอินและสนุกไปกับภาพยนตร์เช่นเดียวกันกับ score ด้วยครับและในส่วนต่อไปนั่นก็คือ special effects นะครับ special effects ในที่นี้ที่ผมหมายถึงก็คือ ในด้าน make up แล้วก็พวก practical effects นะครับคือ effect ที่สร้างขึ้นมาจริงแล้วก็ถ่ายทำออกมาจริงนะครับผมในส่วนของ practical effects เนี่ยแน่นอนนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ Stan Winston นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ทำภาพยนตร์ดังๆหลายๆเรื่องมาครับยกตัวอย่างง่ายๆเลย Jurassic Park นะครับพวกหุ่นพวก mechanic พวกต่างๆเนี่ยเขาก็สร้างสรรค์ออกมาได้ดีมากและสมจริงมากครับคือผมต้องยอมรับว่าเป็นอะไรที่แบบต้องคิดค้นแล้วก็ทำออกมาให้มันดูสมจริงและดูเหมือนกับว่าเฮ้ยมันเป็นหุ่นยนต์ที่น่าจะมีชีวิตได้จริงนะคือมีหลายๆอย่างที่ คือถ้าว่าคุณไปดูในเบื้องหลังแล้วเนี่ยคุณจะเห็นถึงการทำงานในพวกของทางด้าน mechanic จาก Stan Winston เนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีและทำให้องค์รวมของภาพยนตร์ออกมาได้สมจริงและดีมากครับในด้านสุดท้ายเลยนะครับไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นั่นก็คือในด้านของ Visual Effects หรือว่า CGI นั่นเองนะครับผมด้านของ Visual Effects ก็ทำออกมาได้ดีมากครับแน่นอนนะครับของ ILM หรือ Industrial Light and Magic นั่นเองก็เป็นอะไรที่ ยอมรับว่าทำได้ ดีแล้วก็เก๋มากก็คือเราจะเอามาเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ไม่ได้อย่าง Avatar หรือว่า Transformer อะไรพวกนั้นคือมันไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันคือตั้งแต่ปี 2001 แล้วครับคือในเทคนิคบางอย่างเนี่ยคือแบบเฮ้ยดูแล้วเจ๋งอะคือบางช็อตเนี่ยเล่นคล้ายๆกันกับว่าเป็น long shot นะครับโดยที่จากตัวคนจริงกลายเป็นหุ่นยนต์โดยที่แบบเรา แบบเราคือเราดูเสร็จแล้วแบบเอ้ย เมื่อกี้มันเป็นคนไม่ใช่เหรอทำไมมัน เฮ้ย เอออะไรประมาณนั้นนะครับผม คือแน่นอนครับไม่ได้เป็นอะไรที่แฟนซีหรูหรามากครับ แต่เป็นอีกจุดหนึ่งที่การดึง Visual Effects เข้ามาเป็น part ในตัวภาพยนตร์ตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดี และทำให้เรามีอารมณ์ร่วมกับภาพยนตร์ตัวนั้นได้ โดยที่ภาพยนตร์เนี่ยถูกเซตไว้ในช่วงของอนาคต แต่ก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงหลายๆ effects แล้วก็หลายๆ มุมมองเหมือนกันของตัว Visual Effects เนี่ยที่ present ให้กับเราได้เห็นครับเอาละครับและนั่นก็คือทั้งหมดของการรีวิวภาพยนตร์เรื่อง AI Artificial Intelligence ครับผมถ้าว่าถามผมส่วนตัวเนี่ยผมต้องยอมรับว่าเป็นภาพยนตร์ที่ ดูแล้วมันสนุกครับผมแล้วก็ดูแล้วอบอุ่นด้วยแต่มันก็เย็นเยือกในบางจุดด้วยแล้วก็เป็น thriller การผจญภัยที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าครบในหลายๆอารมณ์เลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันจะมีในหลายๆด้านที่แบบ ทำให้เราได้คอยคิดด้วยทางด้านของปรัชญาแล้วก็ในเรื่องของตัวเรื่องเองที่มันค่อยๆเล่าไปครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราลุ้นแล้วก็อินไปกับตัวละครนั้นๆด้วยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยก็ไม่ผิดหวังนะครับกับภาพยนตร์ตัวนี้ซึ่งผมเข้าใจว่าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบในจุดไคลแม็กซ์ ในด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับจริงๆแล้วมันก็เป็นเพียงเหมือนกับรสนิยมครับที่แล้วแต่ว่าคุณจะมองมันยังไงถ้าว่าคุณจะมองในสิ่งที่มันเป็นจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนอาจจะผิดหวังนิดหนึ่งหรืออาจจะแบบ เฮ้ยมันมาจากไหนวะเนี่ยแต่ถ้าหากว่าคุณมองในอีกรูปแบบหนึ่งในความเป็นไปได้ของตัวภาพยนตร์เองที่ถูกปูมาด้วย premise ของมันแล้วเนี่ยคุณจะเข้าใจดีว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้ก็ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยการดูภาพยนตร์เรื่องนี้คุณจะต้องเปิดโลกทัศน์ในการมองมุมมองภาพยนตร์ให้กว้างมากขึ้นที่คุณจะได้เห็นถึงมุมมองที่ผู้กำกับหรือผู้สร้างเนี่ยต้องการจะ present ออกมาให้กับเราในฐานะที่เป็นคนดูได้ดูและเห็นครับ ครับและสำหรับวันนี้ในช่วง Movie Reviews กับ Movie Geek ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้พบกับผมครั้งหน้านะครับกับผมนิพันธ์จาก NipanStudio ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ